สวัสดีครับนักศึกษาแผนกช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคเลยเรามาเรียนออนไลน์ตอนนี้เราอยู่ใน อี พี ที่สามนะครับในเรื่องของโหลด C นะครับมาต่อกันเลยใน อี พี แรกโหลด R แล้วก็โหลด L นะครับไปย้อนดูใน อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองนะครับทีนี้เรามาดูใน เอ่อตัวนี้ใน ตัวเก็บประจุนะครับตัวเก็บประจุ ตัวเก็บประจุ capacitor นะครับโหลด C นะครับโหลด C ถ้าเอาไปต่ออยู่ใน วงจรไฟฟ้ากระแสสลับแล้วในรูปนี้นะครับในรูปนี้นะครับ capacitor เนี่ยนะ ไปต่อในรูปนี้นะครับ ทีนี้รูปสัญญาณที่เกิดขึ้นนะครับโหลด โหลด C เนี่ยโอ้ในในหนังสือนี่คุณสมบัติแรงดันของ V นี่นะตัวเก็บประจุนะครับ แรงดันจะล้าหลังกระแสนะครับแต่ครูจะใช้คำว่า กระแส กระแสนำหน้า แรงดัน นะครับนะกระแสนำหน้าแรงดันนะครับ แรงดันตัว E น้อยเนี่ย E น้อยเนี่ย นะครับตัวนี้ปึ๊บรูปขึ้นเป็นอย่างนี้ครับปึ๊บรูปขึ้นปึ๊บนะครับแต่ กระแสนี่นำหน้าอยู่นี่ครับเห็นไหมเห็นกระแสเห็น I น้อยไหมนะครับในรูปสัญญาณนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นกระแสเนี่ยนำหน้าอยู่เก้าสิบองศานะครับเก้าสิบองศาถ้าเราเขียน phasor มันจะรูปนี้ รูปนี้นะครับ E อยู่ทางนี้ปึ๊บนะครับส่วน I ก็ ขึ้นไปนะครับ I ก็ขึ้นไปเก้าสิบองศานะครับเก้าสิบองศานะอันนี้อันนี้เป็นเป็น คุณสมบัติของมันก็แล้วกันใน capacitor นะครับใน capacitor นะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับสมการ phasor สมการ phasor ในสมการ phasor เนี่ย เอ่อ E เป็นศูนย์เห็นไหม E เป็นศูนย์เหมือนเดิม นะครับที่ครูบอกอ่ะ E ศูนย์องศาแต่ I เป็นเก้าสิบองศามันขึ้นนะมันนำหน้านะ I มัน I เนี่ย I เนี่ยมันนำหน้าอยู่เก้าสิบองศา เก้าสิบองศานำหน้า V เนี่ยอยู่เก้าสิบองศาเห็นไหมครับนะมันเป็นสมการ phasor ในข้อนี้ นะครับ เห็นไหมต่อไปมาดูสูตรดูสูตรข้อนี้สำคัญนะครับสูตรตอนแรกครูว่าจะสรุปสูตรเนี่ยอยู่ใน อี พี ที่สี่แต่ทีนี้ไม่เอาเอาสาม อี พี พอแต่ครูจะทำชีตอีกชุดหนึ่งที่เป็นสรุปสูตรแล้วก็ทำเป็นไฟล์เอกสารแล้วก็ส่งให้พวกเรานะครับ เอ่อ เอ็ก ซี นะครับค่า เอ็ก ซี เห็นไหมครับแต่ก่อนใน อี พี ที่สองมันเป็น เอ็ก แอล ใช่ไหมต่อไปเป็น เอ็ก ซี นะครับ เอ็ก ซี ค่า reactance ค่า reactance ของตัวเก็บประจุสูตรคือหนึ่งส่วนโอเมก้า C หรือเท่ากับหนึ่งส่วนสองพาย เอฟ ซี นะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะ นะสำคัญมาก นะครับ ทีนี้ อีกตัวหนึ่งที่เราจะทำความรู้จักกับมันก็คือ ตัวนี้ อาร์ เอ็ก ซี ถ้าเขียนอยู่ในรูปอยู่ในรูปนี่ครับอยู่ในรูปนี้ นะครับ อยู่ในรูปของ polar แล้วก็อยู่ในรูปของ rectangle นะครับ องศาตรงนี้มันจะเป็นลบแต่เราอย่าเพิ่งไปทำความเข้าใจว่าเอ้ยองศาตรงนี้เป็นลบนะเพราะว่าให้จำแค่ว่ากระแสนำหน้า กระแสนำหน้าแรงดันโหลด C กระแสนำหน้าแรงดันมุมจะเป็นเก้าสิบองศา I มุมจะเป็นบวกนะครับมุมจะเป็นบวกแต่ตัวนี้เนี่ย เอ็ก ซี เนี่ยมุมจะเป็นเป็นลบ นะครับมันจะต่างกับโหลด L นะครับทีนี้เรามาดูตัวนี้ดีกว่านะครับ เอ็ก ซี ค่า reactance ของตัวเก็บประจุมีหน่วยเป็นโอห์มเหมือนเดิมตัว C capacitor เนี่ยความจุเนี่ยมีหน่วยเป็นฟารัดนะครับแล้วก็ บี ซี susceptance ตัวเก็บประจุนะครับหน่วยเป็นซีเมนส์นะครับนะ จากนั้นเรามาดูตัวนี้ค่า admittance ค่า Y ตัวเก็บประจุนะครับก็หนึ่งส่วน เอ่อ แซด ซี นะครับค่า Y แต่ตอนนี้ ข้ามมาดูข้อนี้ครับ power factor cos theta นะครับเซตาของแรงดันกับกระแสเนี่ย V เป็นอย่างนี้ I ขึ้นไปข้างบนเก้าสิบองศาถ้าเรากด cos เก้าสิบ มันจะเท่ากับ ศูนย์นะครับ power factor คืออะไรเดี๋ยวไป ไปหน่วยที่หกนะครับเดี๋ยวครูจะอัดคลิปขอเป็นวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับนะแล้วก็กำลังไฟฟ้าในวงจรนี้จะเกิดกำลังไฟฟ้าจินตภาพนะครับ พี ซี ตัวนี้มันเท่ากับศูนย์ นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างมาดูตัวอย่างไปแบบรวดเร็วรวดเร็ว นะครับตัวอย่างโจทย์กำหนดให้ E น้อยแรงดันชั่วขณะเนี่ย เท่ากับอ่า E น้อย E น้อยมันคือเท่ากับ วี เอ็ม เนาะ วี เอ็ม sin โอเมก้า t เนาะนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นโจทย์กำหนด E น้อยมาแล้วเนี่ยเราจะมาหาโจทย์ต้องการหา เอ็ก ซี นะครับหา เอ็ก ซี หาพวกนี้หาพวกนี้ นะครับครูจะพาพวกเราหา เอ็ก ซี ก่อนนะครับ โจทย์กำหนด โอเมก้ามาให้เท่ากับเจ็ดร้อย ห้าสิบสี่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่มาจากไหนมาจากตรงนี้ครับ E น้อยเนี่ยกำหนดให้ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบสี่เห็นไหมครับเจ็ดร้อยห้าสิบสี่โอ้ลบเลยอ่ะ ทำไม เจ็ดร้อยห้าสิบสี่คือตัวนี้ครับ นี่นี่เจ็ดร้อยห้าสิบสี่มันก็คือโอเมก้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขียนสูตรเลยครับ เอ็กซ์ ซี เท่ากับหนึ่งส่วนโอเมก้า C เราก็เขียนเป็นหนึ่งส่วนเจ็ดร้อยห้าสิบสี่คูณกับสองร้อยยี่สิบก็คือ capacitor มีค่าเท่ากับสองร้อยยี่สิบเนาะคูณกับสิบยกกำลังลบหกนะครับเพราะไมโคร เอานี้ทำไมเขียนไม่ได้ ลบหกนะครับนะเพราะไมโครคือสิบยกกำลังลบหกนะครับนะมันก็จะได้เท่ากับกดเครื่องคิดเลขเท่ากับตัวนี้เนี่ยวิธีการกดเครื่องคิดเลขนี่ข้อนี้ค่อนข้างจะจะจะยากอะ่ะ ถ้าเราไม่กดตามมีวงมีวงเล็บนะแต่ถ้าเรากดเครื่องคิดเลขแบบมีวงเล็บอะมันจะได้เลยลองดูซิได้ไหมเนี่ยปึ๊บ ไม่ได้อะเป็นกลับหลัง ดูรูปเออไม่เป็นไร เอ่อ วิธีการกดเครื่องคิดเลข อย่างนี้อย่างนี้ ปึ๊บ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  เรากดตัวนี้ก่อน กดตัวนี้ก่อน กดเจ็ดร้อยห้าสิบสี่คูณ คูณสองร้อยแล้วคูณสิบยกกำลังลบหกเนี่ยได้คำตอบเท่าไหร่นะครับได้คำตอบเท่าไหร่แล้วก็เอาหนึ่งเนี่ย ไปหาร answer ตัวนี้นะครับนะในการกดเครื่องคิดเลขนะแต่ถ้าเรากดหนึ่งแล้วกดเครื่องหมายหารเจ็ดร้อยห้าสิบสี่คูณกับเออไปแบบเนี้ยมันจะคำตอบมันจะไม่ได้จำได้ไหมที่ตอนที่ครูให้กดเครื่องคิดเลขแล้วเราเปิดอันติกันนะนะครับนะก็ลองไปเปิดอันติอยู่ที่บ้านก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เรากดเครื่องคิดเลขแล้วนะครับสิ่งที่ได้คือ เอ่อสิ่งที่ได้คือ อ่ากดเครื่องคิดเลขได้ หกจุดศูนย์สาม โอห์มนะครับ หกจุดศูนย์สาม โอห์มแล้ว เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ซี นะครับ องศาของมันก็คือลบเก้าสิบนะครับลบเก้าสิบนะ เอ่อ เอ็กซ์ ซี เนี่ยทำไมเป็นลบเก้าสิบองศาตรงนี้เรามาดูนี่นะครับนี่นะย้อนขึ้นมาดูตรงนี้เห็นไหมครับนะที่ครูดอกจันไว้เนี่ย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 มันคือลบเก้าสิบองศานะครับตามสูตรนี้เลยเหตุผลที่เป็นลบเก้าสิบองศานะครับเหมือนตัว L นั่นแหละถ้าเอา V หารด้วย I ใช่ไหมครับตัวนี้นะ เอ็กซ์ ซี เนี่ยเท่ากับ V หาร I เนี่ย V ตรงนี้เนี่ยศูนย์องศาแต่กระแสนำหน้ากระแสนำหน้าคือเก้าสิบองศาใช่ไหมมันก็เอาองศาเนี่ยเอาองศาตัวเนี้ยมาลบกันมันก็คือเอาศูนย์ลบเก้าสิบ มันก็คือลบเก้าสิบองศานะครับลบเก้าสิบองศานะครับของตัว เอ็กซ์ ซี ตัวเนี้ยนะครับของ เอ็กซ์ ซี ตัวนี้ นะครับ ฉะนั้น มันก็เลยได้ลบเก้าสิบองศาตัวนี้ ทีนี้ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของ impedance ตัวเก็บประจุ แซด ซี นะครับนะมันก็จะเขียนอยู่ในรูปตัว J เนี่ยถ้าเรากดเครื่องคิดเลขเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้เลยครับมันจะเป็น J อ่าลบ J ศูนย์ อ่า หกจุดศูนย์สาม นะครับตัวนี้นะเราลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับนะแปลง polar เป็น rectangle เนี่ยตัวเนี้ยแปลง polar เป็น rectangle เนี่ย นะครับนะมันก็จะได้บรรทัดนี้ นะครับนี่คือ impedance คือตัว Z นะครับตัว Z นะในหน่วยถัดไปมันจะมี C ต่ออนุกรมต่อขนานกันสามตัวเรามันจะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับแต่ตัวนี้ Z เนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวมันมี C ตัวเดียวมัน C ค่า C ของตัวนั้นเนี่ยความต้านทานของ C ในใน C ตัวนั้นเนี่ยมันก็คือค่า Z ก็คือค่า impedance นะครับทีนี้ หาแรงดันตกคร่อม แรงดันตกคร่อม วี ซี นะครับแรงดันตกคร่อมตัว C เนี่ย V ข้อนี้เนี่ยมันเอาไปหารรูทสองตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วครูจะใช้สูตรที่ ว่า V เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด คูณกับ วี เอ็ม นะครับที่เราเรียนกันเนี่ยที่ครูใช้ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด มาเดี๋ยวมันจะมันจะเขาเรียกว่ามันจะหลงกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอา ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด คูณกับ วี เอ็ม โจทย์กำหนด วี เอ็ม เท่าไหร่ครับนี่ วี เอ็ม E น้อยได้ก็เท่ากับตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม นะครับ คูณกับหนึ่งร้อย เท่าไหร่สามร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งสามนะครับมันก็เท่ากับสองร้อยยี่สิบนะครับแรงดันนะครับก็ศูนย์องศา นะครับศูนย์องศา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าครูต้องการหากระแส I นะครับ ครูบอกแล้วนะ I เท่ากับ E ส่วนด้วย R ใช่ไหมถ้าเป็นกระแสตรงแต่ทีนี้ในในวงจรนี้เนี่ยมันก็คือ V หารด้วย แซด ซี นะครับหารด้วย แซด ซี ก็ค่า impedance ของตัว C นี่แหละนะครับนะมันก็จะเท่ากับตัวนี้ครับแรงดันเราหาได้สองร้อยแล้วเนาะ แรงดันเราหาได้สองร้อยตัวนี้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นตัว Z ก็คือตัวนี้ครับ Z ที่เราหามาได้ก็คือตัวนี้ ก็จับมาหารกันจับมาหารกัน มันก็จะเป็น อ่าลบลบลบปึ๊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 บ อ่าเรียนไปด้วยนะครับเรียนไปด้วยนะลบไปด้วยนะ มันก็จะเป็นตัวนี้ครับสองร้อยมุมลบยี่สองร้อยยี่สิบมุมศูนย์เนี่ยนะครับหารด้วย หกจุดศูนย์สามมุมลบเก้าสิบ หกจุดศูนย์สามมุมลบเก้าสิบคือตัวนี้ นะครับฉะนั้น เอ่อเราก็เอาสองร้อยยี่สิบเนี่ยหารด้วย หกจุดศูนย์สาม ตัวแรกเลยนะแล้วก็องศามาลบกันก็ศูนย์ลบออกจากลบเก้าสิบนะครับ ตัวนี้เขียนไม่ได้อะ อ่ะลบเก้าสิบก็แล้วกันเก้าสิบนะครับ หมดพอดีหมดกระดาษพอดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะเป็นมุมศูนย์ลบออกจากลบเก้าสิบนะครับนะเพราะฉะนั้นมุมที่เกิดใหม่กระแสมุมที่ได้ก็จะเป็นบวกนะครับเราก็จะได้กระแส สามสิบหกจุดสี่แปด มุมเป็นบวกเก้าสิบองศา นะครับมุมเป็นบวกเก้าสิบองศาทีนี้มาดูกำลังไฟฟ้าครับ กำลังไฟฟ้า กำลังไฟฟ้า พี ซี ก็เท่ากับศูนย์วัตต์เป็นจินตภาพนะครับ นะต่อไป subsistence ตัวเหนี่ยวโอ้ไม่ใช่ตัวเหนี่ยวนำแล้วนะเนี่ยมันต้องเป็น capacitor ความจุนะครับความจุโอ้หนังสือมีผิดด้วยอะ เอออ่า subsistence ของความจุ บี ซี นะครับ บี ซี บี ซี ก็เท่ากับ หนึ่งส่วน เอ็กซ์ ซี นะครับหนึ่งส่วน เอ็กซ์ ซี เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วน เอ็กซ์ ซี หนึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็คือมุมศูนย์ใช่ไหมพอมันเป็นมุมศูนย์เนี่ยหารกดเครื่องคิดเลขได้ตัวนี้มุมศูนย์ก็คือศูนย์ลบออกจากลบเก้าสิบใช่ไหมครับ มันก็คือเป็นบวกเก้าสิบ ทีนี้มาดูการเขียน phasor diagram อันนี้ครูให้ความสำคัญมากสำหรับการเขียน phasor diagram นะครับ แรงดันปึ๊บมุมศูนย์ V เท่ากับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับกระแสกระแสของเราได้เท่าไหร่ครับ กระแสได้ตัวนี้ นี่ครับกระแสได้ตรงนี้ นี่กระแส กระแสนะครับ กระแสได้มุมเป็นบวกบวกเก้าสิบองศาขึ้นหรือลง ขึ้นหรือลง ไปทางนี้ หรือไปทางนี้ นะครับเก้าสิบองศา เป็นบวกนะครับเป็นบวกเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นขึ้นเป็นรูปลูกศรสีแดงใช่ไหมอ่าลบออกนะครับมันก็เป็น นั่นก็เป็นลูกศรสีแดงตรงนี้นะครับมันก็คือเก้าสิบองศาก็คือ I เท่ากับ สามสิบหกจุดสี่แปด นะครับจุดสี่แปดแอมแปร์นะครับโหลด C โหลด C โหลด C กระแส นำหน้า นำหน้า แรงดัน แรงดัน โอเคไหมครับนะกระแสนำหน้าแรงดันตอนนี้เราได้สามโหลดแล้วครูสรุปในคลิปนี้ก็แล้วกันว่าโหลด R โหลด R กระแส in phase แรงดันโหลด L กระแสล้าหลัง แรงดันโหลด C กระแส นำหน้าแรงดันนะครับเห็นไหมครับนะมีอยู่สามโหลดแค่นั้นนะครับเดี๋ยวออกข้อสอบเลยถามว่า โหลด R เนี่ยกระแสกับแรงดันเป็นยังไงโหลด L กระแส อ่าโหลด L กระแสกับแรงดันเป็นยังไงโหลด C กระแสกับแรงดันเป็นยังไงแค่นั้นนะครับเอาดู ไม่ดูตัวอย่างที่นั่นแล้วเอาตัวอย่างแค่นี้แหละนะครับนะเดี๋ยวสรุปสรุปสรุป อืมสรุป สรุปเลยสรุปเลยไม่มีตัวอย่างแล้วสรุป นะครับถ้าเป็นโหลด โหลด R โหลด R กระแส in phase แรงดัน นะครับ ถ้าเป็น โหลด C เปลี่ยนสีดีกว่าเนาะ ไม่ใช่โหลด C สิ ต้องเป็น โหลด L ก่อนเนาะ โหลด L กระแส ล้าหลัง แรงดันนะครับแรงดัน ถ้าเป็น โหลด C ที่เรียนไปเมื่อกี้โหลด C ที่เรียนไปเมื่อกี้นะครับโหลด C เรียนไปเมื่อกี้กระแส นำหน้า แรงดันนะครับ ทั้งสองอันนี้เป็นมุมเท่าไหร่ครับเป็นมุม มุมเก้าสิบนะครับเป็นมุมเก้าสิบถูกต้องครับ มุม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 เก้าสิบสองอันนี้ เป็นมุมเก้าสิบองศานะครับนี่เราก็จะสรุปได้แค่นี้นะครับโหลด R โหลด L โหลด C นะครับในการ หานะครับถ้าเป็นวงจรไฟฟ้ากระแสสลับจะทำยังไงอันนี้มันเป็นโหลด R ตัวเดียวโหลด L ตัวเดียวโหลด C ตัวเดียวนะครับในหน่วยต่อไปมันจะเป็นโหลด R โหลด L โหลด C มาต่ออนุกรมมาต่อขนานกันเพราะว่าโหลดในในในบ้านเราเนี่ยมันมีทั้งโหลด R โหลด L โหลด C อยู่ในตัวเดียวกันด้วยนะครับมันแฝงอยู่มันอยู่ในจินตจินตภาพเนี่ยที่เรามองไม่เห็นเราจะหาค่ายังไงแต่ตอนนี้เราเอาแค่โหลด R ตัวเดียวโหลด L ตัวเดียวโหลด C ตัวเดียวนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็น อี พี ที่สามในเรื่องของโหลด C แล้วก็สรุปนะครับโหลด R โหลด L โหลด C นะครับข้อสำคัญของตัวนี้เลยนะครับท่องให้ขึ้นใจเลยว่า โหลด L กระแสล้าหลังโหลด C กระแสนำหน้า นะครับจำนี้โหลด R กระแส in phase นะครับนะของของครูก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับที่จะให้พวกเราเข้าใจนะครับส่วนที่ครูบอกว่าจะมี อี พี ที่สี่เนี่ยในการสรุปสูตรเนี่ยคงคงไม่สรุปสูตรแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะเขียนใส่ในกระดาษแล้วก็จะอัพให้พวกเราก็แล้วกันนะครับว่าสูตรของแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับระหว่างโหลด L โหลด โหลด R โหลด L โหลด C นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเพิ่มความรู้ให้กับพวกเราที่เรียนนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์ นะครับ ก็เราคงต้องอยู่กันอย่างเนี้ยจนกว่าจะมีวัคซีนที่จะมารักษาโรคโควิดนะครับเขาบอกว่าร้อยปีมีครั้งหนึ่งแปลว่าเราโชคดีมากเราอยู่ในร้อยปีนี้นะครับนะลูกหลานเราก็คงคงไม่เจอโควิดนะนะ สิบเก้านะมันจะคงจะเป็นโควิด โควิดอย่างอื่นนะ โควิดสองพันหนึ่งร้อยสิบเก้ามั้งอีกร้อยปีนะครับก็คงต้องเป็นแบบนี้แต่เราคงไม่อยู่ถึง ไวรัสตัวต่อไปหรอกเนาะนะครับก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้นะครับสำหรับไฟฟ้า ช่างไฟฟ้านะครับปวสหนึ่งไฟฟ้ากำลังแล้วก็ไฟฟ้าควบคุมวิทยาลัยเทคนิคเลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้